วันนี้พามาอัปเดตครับ ยกถัง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อันนี้เป็นน้ำที่ถ่ายออกมาจากถังน้ำมัน
ใช่
ถูกต้องแล้วครับ
ชานมไข่มุก
ได้
มีอะไรมาโชว์ครับ
มีปลาอยู่ในนี้
มีปลาด้วย
ปลาด้วยครับ โอ้ย
<laughs> สนิมครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ยังไม่หมดนะ
โอ้โห ก็อย่างที่บอกครับคันนี้ใช้แก๊สมานาน <laughs> ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย เมื่อวานก็ มาอัปเดตนิดหน่อยว่าสรุปหม้อน้ำยกใหม่ แล้วก็ พัดลมอ่ะมัน คลอนหมดแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจยกใหม่เลย มีของหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปหาอีกที แล้วก็ ไอตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ปั๊ม มันไม่ทำงาน ทำให้น้ำมันไม่เข้าไปคาบู นะครับ ก็ น่าจะอีกพักหนึ่ง
ต้องเปลี่ยนสายอะไรเปลี่ยนสาย
ใส่น้ำมันนี่นะ
ใช่ ต้องเปลี่ยนหมดเลย
ใช่เพราะว่ามันแข็งแหละ
แข็งแล้ว
เผลอๆอาจจะมีรั่วด้วยนะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะถอดปั๊มนี้ไปหาซื้อแล้วก็ เวลาสตาร์ทก็จะเอาน้ำมันใส่แก้วดูว่ามัน
อ๋อโอเค
สะอาดหรือยัง
แล้วก็อันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าถังสนิมมันเยอะใช่ไหมเราก็ค่อมมันด้วยกองเบนซินก่อนทีนึง จนกว่าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นแบบใสเราจะเห็นว่า มันสกปรกมากน้อยแค่ไหน เราก็ใช้ไปเรื่อยๆจนมันเริ่มสะอาดแล้วเราก็ถึงถอดได้ หรือว่าใส่ไว้ตลอดเลยก็ได้นะ
อันนี้เอาไว้ดูว่า
ใช่
ข้างในสนิมมันมาตรงนี้เยอะไหม
ใช่ เอาไว้ดูว่ามันมีขี้สนิมไหม นะครับ
ไม่ได้ออกเลย
ฮะ
ออกดูเลย
โอ้ <laughs> มันต้องมีอะไรตันอยู่แน่ๆเลย ก็อันนี้มันเป็นเครื่องคาบูหรือเป็นรถรุ่นเก่าอ่ะ รถใหม่ๆมันจะมีปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังคอยปั๊มน้ำมันออกไปใช่ไหม แต่รุ่นเนี้ยมันเป็นปั๊มแวคคัมป่ะ หรือปั๊มอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่หน้าเครื่องเลย คอยดูดน้ำมันจากถังไป อันนี้เราไม่ต้องถึงขนาดผ่าถังใช่ไหม
เอ้ย4-5 รอบ
โอ้โห ดูดิ สนิมทั้งนั้น
น้องนิ่มน้องนิ่ม
เดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวเราถอดมอเตอร์ไปเทียบ โครงนี่ถ้าใช้ได้ก็เก็บไว้ของเดิม ใบพัดยังใช้ได้ สำคัญที่มอเตอร์ เมื่อกี้เราเอาปั๊ม AC มาลองนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ นี่มันจะมีกระเดื่องอันเนี้ยคอย แคมอ่ะมันจะมาเตะกระเดื่องตัวนี้แล้วก็ปั๊มน้ำมันออกมาทำหน้าที่เหมือนปั๊มติ๊ก ลักษณะนี้ก็คือยังใช้ได้ใช่ไหม
อือฮึ
โอเครอดครับปั๊ม AC ไม่ต้องซื้อใหม่ คือตอนแรกที่น้ำมันมันไม่มาอาจจะเป็นที่สนิมเนี่ย มันเข้าไปอุดรูไว้ มันตัน เย่ อัปเดตนิดหน่อยครับก็อยู่ที่ร้านช่างโทรมาบอกว่า มาดูนี่หน่อยมีอะไรให้ดูไอเราก็อะไรวะเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับว่าช่างจะให้ดูอะไร อ๋อ <laughs> รู้เลยอะไร อันนี้ก็คืออันนี้หม้อน้ำใหม่แต่เราเติมน้ำไปแต่เห็นว่าไอ้สีขุ่นๆเนี่ยคือคราบสนิม ที่อยู่ในเครื่องใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้เครื่องติดแล้วล่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูกองน้ำมันที่เราใส่ไป มันจะเห็นน้ำมันอยู่ น้ำมันมันก็ยังไม่ใสนะมันก็ยังขุ่นๆอยู่นะ
มันยัง
ต้องใช้ไปพักหนึ่งอ่ะ
เนี่ยมันเป็นแต่ที่มันเป็น
อันนี้พี่ชัยใส่พัดลมอันเก่าไปก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ แล้วเนี่ยรั่ว โอลิง power
ใช่ถึงว่านะ น้ำมัน power อ่ะ อ๋อตอนแรกมามันไม่มีเลยแต่อันนี้เติมไปแล้วก็เราก็รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมมันถึงไม่มี
ใช่เติมไปแล้ว
คือว่า O-ring รั่วใช่ไหม
ใช่เนี่ยโอลิง
โอเค O-ring ปั๊ม power แล้วหนึ่งเรามาลุ้นฝาสูบกันนะครับ หรือว่าไม่ต้องลุ้นแล้ว นี่ไงนี่ไง มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ใช่ ใช่เลย
แต่ไม่หนักยังไม่หนักเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่
ยังไม่หนักเท่าไหร่แต่ยังไงก็ต้องยกแหละ พอเลิกวันนี้พอแค่นี้ อีกหลายเรื่องนะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนไอฟองบุ๋งบุ๋งที่อยู่ในเนี่ยก็คือว่า กำลังอัดอ่ะมันรั่วออกมา เข้าระบบน้ำ ก็คือพูดง่ายๆก็คือฝาเริ่มโก่งแหละถ้าฝาไม่โก่งก็คือประเก็นผุ วิธีแก้ก็คือต้องยก ฝาสูบไม่ใช่ฝาข้อวาล์วนะยกฝาสูบที่มีแคมมีอะไรท่อนบนออกแล้วก็ใส่หน้ามันใหม่ให้มันเรียบแล้วก็ประกบกลับไป นะครับก็ เซอร์ไพรส์วันนี้อีกหนึ่งเรื่อง หลังจากผ่านมา2วันนะครับ เราก็มาอัปเดตกันหน่อย ผมไม่ได้ถ่ายเลยช่วง2วันที่ผ่านมา ฝาโก่งนะครับอันนี้ก็คือสภาพที่ถอดไปปาดฝามาแล้วนะอันนี้คือกำลังจะประกอบ ก็ใส่แคม ใส่ กระเดื่องวาล์ว ใส่ประกับแคมอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือพวกท่อน้ำหลังเครื่องต่างๆนะครับ มันผุ ไหนๆรื้อมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนเลย ท่อเส้นนี้นะ ผุ แล้วก็ปั๊มน้ำ สนิมท่วมเลยครับ ก็ได้เปลี่ยนปั๊มน้ำ แล้วก็ สายพาน timing ก็เปื่อย จริงๆจริงๆถามว่าใช้ต่อได้ไหมใช้ต่อได้ครับแต่ว่าไหนๆแล้วเรารื้อรถมาขนาดเนี้ย เราก็ควรที่จะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าขืนประกอบกลับไปอาจจะใช้ได้สัก 5,000 โล 6,000 โลแล้วมันขาดอย่างเงี้ยครับ รื้อมาขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะ ประเก็นใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงเห็นประเก็นตรงนี้ไหมครับ ประเก็นเจ้าของเก่าเคยรื้อทำเครื่องมาแล้วแล้วก็ใส่ประเก็นเทียบประเก็นปลอมไม่ใช่ประเก็นปลอมประเก็น ไม่ใช่ประเก็นแท้แต่ไม่ใช่ปลอมนะแต่ไม่ใช่ของแท้ เป็นประเก็นที่เขาเรียกกันว่าประเก็นไฟก็คือมันจะหนาๆนิ่มๆไอ้ประเก็นชนิดนั้นนะครับมันไม่ค่อยทนอันนี้ก็เลยให้ช่างเบิกประเก็นแท้ Honda ไปเลยนะครับยาวๆจบๆ วันนี้ก็ อัปเดตแค่นี้ครับเดี๋ยวก็ อัปเดตอีกทีก็น่าจะเป็นตอนที่ เครื่องติดแล้ว กันชนหน้าสั่งมาใหม่เดี๋ยวรอเอาไปทำสีแล้วให้ช่างสีเขาประกอบ เรามาอัปเดตกันหน่อยครับ2 วันผ่านไป หลังจากรื้อฝามาปาดนะครับ ก็เจอว่าท่อยางท่อน้ำข้างเครื่องเนี่ยแตกผุปั๊มน้ำเปลี่ยนแล้วสายพาน timing เปลี่ยนแล้ว น้ำมัน power รั่วนะครับซ่อมเรียบร้อย ตอนนี้ก็ติดเครื่องได้แล้วครับเครื่องเดินนิ่งดี เอาจริงๆรายการที่ทำไปทั้งหมดอะ มันก็เหมือน overhaul มันจะใช้คำว่า overhaul ก็ไม่เชิงนะครับเพียงแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยเราไม่ได้รื้อท่อนบนเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยเหลือแค่อย่างเดียวก็คือ ยางตีนวาล์วอะครับยางหลอดวาล์วหรือยางตีนวาล์วอะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งมันก็ ถ้าไอยางตัวเนี้ยเสียน้ำมันเครื่องมันจะลงไปในห้องเผาไหม้ทำให้มีควันขาวแต่อันเนี้ยควันยังไม่ขาวก็คือมันยังใช้ได้อยู่ นะครับเดินนิ่งเดินเงียบดี แอร์ใช้ได้นะครับแอร์เย็น มอเตอร์พัดลมเปลี่ยนใหม่ตัวนี้รอก่อนยังหาอะไรไม่ได้แต่แค่นี้ก็รถวิ่งขับได้แล้วครับ ตอนนี้เรื่องเครื่องก็น่าจะจบแล้วต่อไปก็เป็นพวก ภายนอก ภายในเนี่ยไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่ มีช่องแอร์เนี่ยครับที่ต้องเปลี่ยน ภายในยังโอเคอยู่นะ กันชนหน้าซื้อมาแล้วคันเนี้ยมันเป็นรถปี ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าไฟท้ายอ่ะมันเป็นไฟท้ายของปี 90 มันจะเป็น2ชั้นถ้าไฟท้ายปี 88 หรือ 89 เนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายดำแล้วก็ไฟท้ายแดงอันนี้จะเป็นไฟ2ชั้นแล้วก็ ส่วน ไฟหน้านะครับ 90 กับ 88 ก็ไม่เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็น 88 มันจะแยก2ช่องหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยมันเป็นช่องเดียว แต่กันชนน่ะอันเนี้ยมันเป็นกันชนของปี 88ผมก็เลยหากันชน 90 ตรงรุ่นมา ก็เดี๋ยว เรื่องเครื่องจบแล้วครับก็เดี๋ยวมีล้อ แล้วก็โหลดแล้วก็สีแต่สีเนี่ยผมยังชั่งใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนสีไหมหรือจะทำสีเดิมนะครับเดี๋ยวลองไปคุยราคากับอู่สีก่อน เครื่องติดแล้วแบตใหม่ จริงๆอะเปลี่ยนใหม่หลายอย่างนะระบบเบรกระบบเบรกยังใช้ได้อยู่นะครับระบบเบรกยังไม่มีอะไรเสียหาย